สวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดียามเช้านะวันนี้ผมเดินทางนะครับนะจากกรุงเทพนะมาที่ scottland นะที่เอดินเบิร์กนะครับนะถ้ารวมเดินทางด้วยก็จะประมาณ สิบห้า วันนะฮะในการเดินทาง trip นี้เป็น trip ที่ยาวอีก trip หนึ่งนะนะของปี ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะแต่ก็ต้องการมาพัฒนา Product นะครับนะเพื่อจะนำไป ใช้นะในการเขียนนะโปรแกรมการเดินทางให้กับลูกค้านะของบริษัท One World Tour นะครับแล้วก็ World Connection นะครับนะซึ่งก็เป็นสินค้าการท่องเที่ยวนะนะโดยเฉพาะในการเดินทางเส้นทางที่ผมมาครั้งนี้เนี่ย การเดินทางโดยเครื่องบินไปจะค่อนข้างยากนะครับนะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจมาลงเรือนะที่เมือง Aberdeen นะของประเทศ scottland นะเพื่อจะเที่ยวที่เกาะ นะเขาเรียกเกาะ Orkney นะแล้วก็ที่เกาะ เชลแลนด์นะของประเทศ scottland นะครับนะแล้วก็เดินทางต่อไปที่ หมู่เกาะแฟโรนะซึ่งก็เป็นประเทศเอกราชนะครับแต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของประเทศเดนมาร์กนะครับซึ่งจะต้องทำวีซ่าต่างหากนะเอาไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับตอนนี้แดนนี่นะฮะก็เดินทางเข้ามาถึงที่ตัวเมืองเอดินเบิร์กแล้วนะครับเราอยู่ที่ High Street Royal Mile กันนะครับ ผมมาถึงเช้าเกินไปนะฮะตอนนี้มีแต่ร้านร้านกาแฟ ยังพอเปิดแล้วนะมี Starbucks นะครับอยู่ด้านนู้นนะครับนะฮะขวามือนะฮะสำหรับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะฮะผู้คนก็ออกไปทำงานกันตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักเกือบเกือบแปดโมงเช้าละนะครับเวลาท่านไหนที่มาเที่ยวเอดินเบิร์กนะฮะนะก็ต้องมาที่นี่นะครับนะสำหรับตรงนี้นะเป็นรูปปั้นของอดัมสมิธนะครับ นะก็เป็นบุคคลที่สำคัญของประเทศ scottland นะครับ แล้วก็ที่เห็นด้านหน้านะฮะก็คือโบสถ์เซนต์กายนะครับนะซึ่งเป็นโบสถ์ที่สำคัญนะของประเทศ scottland นะครับนะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะเดินเที่ยวในตัวเมืองเอดินเบิร์กนะเราก็ส่วนใหญ่จะมาเริ่มกันในบริเวณนี้นะครับนะชมสถาปัตยกรรมนะแบบจอร์เจียนที่สวยงาม นะมีในสไตล์โกธิกผสมนะครับตึกรามบ้านช่องสวยงามจริงๆนะสำหรับเอดินเบิร์กนะที่เขาได้รับสมญานามว่า Athens of the North นะครับแต่ผมว่ามันมีเสน่ห์คนละแบบกับกรุงเอเธนนะฮะเพราะว่าเขามีวัฒนธรรมมีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกันหลายๆแบบนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ในบริเวณจัตุรัสด้านหน้าของโบสถ์เซนต์จายนะครับนะซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่นะประจำเมืองเอดินเบิร์กนะฮะเป็นโบสถ์ในสไตล์โกธิกนะมีกระจกบานเริ่มเลยนะครับนะแล้วก็มีกวีคนสำคัญของประเทศ scottland นะยืนอยู่ตรงนี้นะก็คือท่านวอลเตอร์สกอตนะฮะสำหรับในจัตุรัสบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ในช่วงยุคก่อนนะที่จะมีการปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับนะก็จะมีการล่าแม่มดนะซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยของในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเยอรมันในฝรั่งเศสนะหรือว่าในประเทศอังกฤษ scottland เองนะฮะการล่าแม่มดเนี่ยนะครับนะไม่ว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่ถูกใส่ร้ายหรือใส่ความว่าเป็นแม่มดเนี่ยมีโอกาสรอดยากมากนะเพราะว่า <laughs> เขาจะต้องถูกนำตัวมาพิพากษานะครับแล้วก็ทรมานในบริเวณจัตุรัสกลางเมืองนะครับ สำหรับด้านหน้าของท่านนะฮะก็เป็นโบสถ์ในสไตล์โกธิกนะครับนะชื่อว่า Two Boots Cathedral นะฮะก็เป็นโบสถ์ที่อยู่เชิงเขานะครับปากทางที่จะขึ้นไปที่ปราสาทเอดินเบิร์กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของปราสาทเอดินเบิร์กนะครับเขากำลังเตรียมอัฒจันทร์เพื่อจะจัดงานประจำปีนะฮะในเดือนหน้านะครับนะสำหรับพระราชวังหรือว่าปราสาทเอดินเบิร์กเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญนะฮะผู้คนจากทั่วโลกนะครับนะก็เข้ามาเที่ยวชมกันนะจริงๆแล้วปราสาทเอดินเบิร์กเนี่ยนะฮะมีอายุยาวนานกว่าพันปีนะครับเป็นป้อมปราการเล็กๆนะครับนะแล้วก็สร้างต่อเติมขยายจนกระทั่งยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ที่กษัตริย์ของสหราชอาณาจักรนะครับนะฮะก็มีอังกฤษ scottland เวลส์นะฮะแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะครับนะเป็นกษัตริย์องค์เดียวกันนะฮะที่จะต้องมาสวมมงกุฎที่นี่ด้วยนะฮะนะซึ่งก็ถือว่าเป็นปราสาทที่สำคัญของประเทศ scottland นะฮะ scottland นะกับอังกฤษนะฮะรวมกันนะฮะในสมัยของพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งนะฮะแห่งราชวงศ์สจ๊วตนะครับนะซึ่งพระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์นะต่อจากพระนางอลิซาเบธนะครับนะทำให้สองประเทศนี้รวมกันเป็นปึกแผ่นได้นะฮะแล้วก็กลายเป็นประเทศเดียวกันอย่างในปัจจุบันนะฮะถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอยู่ภายใต้การปกครองอันเดียวนะฮะนะก็คือสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิวระหว่างทางนะครับจาก เมืองเอดินเบิร์กไปที่ Aberdeen นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเมือง Aberdeen แล้วนะครับนะเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามนะของ scottland นะครับรองมาจากกลาสโกว์เอดินเบิร์กนะฮะก็เป็นเมืองที่มีความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์มากๆนะฮะเนื่องจากว่าเมืองนี้เขามีชื่อ nickname อีกชื่อหนึ่งก็คือว่าเมืองแห่งแกรนิตนะครับเพราะว่าทั้งเมืองนี้นะฮะจะเห็นเป็นสีเทาๆใช่ไหมครับอาคารบ้านเรือนทั้งหมดเลยจะใช้หินแกรนิตนะในการก่อสร้างนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะสำหรับเมืองนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะที่ท่าเรือเมือง kirkwall นะฮะนะเมืองน่ารักนะครับนะแล้วก็มีผู้คนอยู่อาศัยไม่เยอะมากนะแต่ว่าเป็นเมืองที่ มีการเกษตรนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะรวมทั้งการเลี้ยงแกะของเมืองนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญมากๆนะของ kirkwall นะฮะการล่องเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะล่องในช่วงฤดูร้อนเป็นหลักนะครับฉะนั้นเนี่ยนะตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือน กันยายนเนี่ยเรือก็จะอยู่ทาง Northern Hemisphere นะครับหรือว่าซีกโลกเหนือนะฮะแล้วก็หลังจากเดือนตุลาจนถึงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเรือก็จะลงใต้นะครับไปยัง Southern Hemisphere นะครับไปแถบอเมริกาใต้นะครับล่องไปถึงเคปฮอร์นนะลงไปถึง แอนตาร์กติกานะครับนะฉะนั้นเรือ Albatros เนี่ยเขาจะวิ่งทั้งปีเลยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น แปด ของเรือนะครับ ก็จะมีที่ให้เรานั่งอยู่ด้านนอกนะกลางแจ้งนะครับนะเขาจะมีจากุชี่นะมีสระว่ายน้ำนะครับอยู่ด้านท้ายของเรือด้วยนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับนะตอนนี้นะแดนนี่อยู่ที่เมือง Stromness นะครับนะ ก็อยู่ในบริเวณหมู่เกาะนะครับ Orkney นะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศ scottland เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ เเรามาขึ้นฝั่งนะกันที่เมือง kirkwall นะครับนะเมือง kirkwall เนี่ยนะฮะเป็นสมรภูมิรบนะครับหรือว่าเกาะ Orkney นะครับเป็นสมรภูมิรบระหว่างชาวเคลนะครับนะหรือว่าคนท้องถิ่นของประเทศอังกฤษนะกับชาวนอร์เวย์มาเป็นเวลานานนะครับนะตั้งแต่ประมาณสักคริสตศตวรรษที่ที่แปดที่เก้านะฮะนะเพราะว่าจากบริเวณเกาะ Orkney นะครับนะเดินทางไปที่ประเทศเดนมาร์กหรือว่านอร์เวย์นี่ใกล้นิดเดียวนะฮะนะฉะนั้นนะในบริเวณนี้นะก็มีการผสมผสานกันนะครับนะระหว่างวัฒนธรรมและก็เชื้อชาตินะของชาว Norwegian นะชาว Danish นะครับแล้วก็ชาวเคลนะฮะซึ่งเป็นคนท้องถิ่นของเกาะอังกฤษนะครับปัจจุบันนี้นะครับ Orkney เนี่ยนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของ ประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็จริงๆเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ scottland นะครับนะก็อยู่ภายใต้สหราชอาณาจักรนะฮะนะอยู่ภายใต้การปกครองเดียวกันนะครับนะผมมาขึ้นฝั่งที่เมือง kirkwall นะฮะแล้วก็ นั่งรถ tour นะครับนะมาเที่ยวต่อที่เมือง สตอมเนสนะฮะเมืองนี้เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ เป็นเมืองประมงนะครับนะแต่ว่าจะไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรอุตสาหกรรมปลาใหญ่ๆนะครับนะเหมือนหลายประเทศนะฮะแต่ว่าที่นี่จะเป็นอุตสาหกรรมแบบพื้นบ้านนะครับนะแล้วก็จะมีพวก เอ่อเขาเรียกอะไรฮะ seashell นะฮะรวมถึง lobster นะครับนะกุ้งมังกรนะที่มีชื่อเสียงนะก็จะอยู่ในบริเวณของทะเลเหนือนะครับนะสำหรับในเมืองสตอมเนสนี้นะฮะนะก็เป็นบรรยากาศแบบ อังกฤษจริงๆนะฮะมีลมมีฝนนะครับนะแล้วก็ windy นิดๆนะครับนะแต่ก็สวยงามนะครับนะในในเมืองเก่าของ Stromness นะครับนะฮะ นะถ้ามีโอกาสนะอยากให้ท่านได้ลองมาเที่ยวชมดูนะครับนะความสวยงามของเมืองนี้หมู่เกาะ Orkney นะครับของ Scotland ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ทางด้านทิศเหนือของเมือง Stromness นะฮะในเกาะ Orkney นะครับผมมีโอกาสที่จะได้เข้าไปชมหนึ่งใน World Heritage นะครับก็คือ Ring of Brodgar นะฮะ Ring of Brodgar นะครับนะก็คือเหมือนเป็นมรดกนะทางวัฒนธรรมของคนท้องถิ่น ถ้าท่านไหนเคยไปเที่ยว Stonehenge ที่ประเทศอังกฤษที่นี่ก็มีเหมือนกันครับ นะมีก้อนหินที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ประมาณ หกสิบ กว่าก้อนนะครับเป็น วงกลมปักลงมาในดินประมาณ เก้า เมตรนะครับ แล้วก็สูงอยู่เหนือพื้นดินประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับมีอายุเก่าแก่ประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลถ้ารวมถึงปัจจุบันก็น่าจะประมาณสัก สี่พันหกร้อย กว่าปีนะวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างยังไม่มีใครทราบนะครับเพราะว่า <laughs> มันนานเกินนะแล้วก็ไม่มีการจดบันทึกเอาไว้นะฮะ ตอนนี้นะฮะผมเดินเข้ามาเที่ยวในเขตเมืองเก่าของเมือง kirkwall นะก็คือเป็นเมืองเอกของเกาะ Orkney นะฮะเกาะ Orkney จะมีเกาะแก่งเล็กๆนะฮะอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ สำหรับจุดที่เป็นไฮไลท์นะฮะของเมือง kirkwall นะครับนอกเหนือจากถนนคนเดินนะฮะ Walking Street ก็จะมีโบสถ์ Saint Magnus Cathedral นะครับนะโบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดใน Scotland นะเริ่มสร้างจริงๆตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ต่อเติมกันมาเรื่อยๆนะกว่า สามร้อย ปีนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงหลักปักฐานของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่อยู่เหนือที่สุดเลยของ Scotland นะอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารในอนาคตกับเรานะฮะ The Compass ครับ